สวัสดีครับ ชื่อเต้ยครับ สถาราชนันท์ชนวีตระกูล เชื่อพระเจ้ามาแล้ว 4 ปี ปัจจุบัน ผูกพันตัวที่คริสตจักรแห่งการทรงสถิตบางพลี มีส่วนรับใช้ในงานด้าน ทีมนมัสการและทีมมีเดีย ดูในส่วนของการควบคุมไลฟ์สด
ค่ะ ชื่ออูออนอุมาค่ะ ก็เชื่อพระเจ้ามา3 ปีกว่า มีส่วนในงานรับใช้ในคริสตจักรก็คือ งานหลักๆก็คืออยู่ในทีมนักร้อง เป็นครูระวี เป็นแม่ครัวค่ะ แล้วก็ฉายสไลด์เพลงค่ะ
เรารู้จักกันตอนที่เราทำโรงงานแห่งหนึ่งนะครับ ย่านกิ่งแก้วนะฮะตอนนั้นก็เป็นหนุ่มสาวโรงงานนะครับ ก็ยังเป็นวัยละอ่อนอยู่นะครับ เมื่อ
ซึ่งก็ตอนนั้นก็เป็นคู่กัดกันมาก่อนค่ะ ก่อนที่จะมารักกันพัฒนาความรักมากยิ่งขึ้นค่ะ จนมี น้องอิงอิงมาเป็นพยานรักของเรา
ก่อนรู้จักพระเจ้านะครับ ในส่วนของความรักของเราสองคนเอง เราก็ไม่ใช่หนุ่มสาวจ้าจ๋าไม่ได้แบบ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไม่ได้แบบ in love อะไรกันมากมายนะครับ มีความรักให้กันแต่ไม่ค่อยได้แสดงออกสักเท่าไหร่
มุมมองความรักของโอ๊คก่อนที่จะรู้จักพระเจ้านะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง เหมือนต้องการเอาชนะอยู่ฝ่ายเดียว พอมีลูกความรักของเราก็เติบโตขึ้น เราได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ทำให้เรารู้จักรักผู้อื่นมากยิ่งขึ้น
หลังจากที่เราทั้งสองคนนะครับได้รู้จักกับพระเจ้านะครับ มุมมองความรักที่มีต่อกันก็ เปลี่ยนไปนะครับ เป็นการที่เราใส่ใจคนรักมากขึ้น การที่เราห่วงใยคนรักมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้ความรักที่เรามีต่อกัน เสริมสร้างกันมากขึ้นด้วย องค์พระเยซูที่มาอยู่ท่ามกลางครอบครัวเรา
จริงๆแล้วพระเจ้าทรงใส่ความรักในเราทุกคน แล้วก็พระเจ้าเริ่มเปลี่ยนอุจากข้างในมาทีละนิดทีละนิด ตั้งแต่มีลูกความรักของอุก็เปลี่ยนไป ยอมรับฟังอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็มีอะไรก็คุยกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ขี้งอนเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ แล้วทำให้เราก็เติบโตขึ้น มีองค์พระเยซูเป็นแบบอย่างแห่งความรักทำให้แบบเรารักผู้คนมากยิ่งขึ้น คนรอบข้างมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่คนในครอบครัวของเรา ไม่ใช่แค่ลูกของเราเนี่ยค่ะ พระองค์ก็ทรงเปลี่ยนข้างในเปลี่ยนใจของเรา
มีช่วงเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเราก็เป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้าง หนัก นะครับ เป็นสิ่งที่เราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับครอบครัวเราได้นะครับ หลังจากที่เรากลับมาจากรอบนมัสการก็กลับมาพักผ่อนที่บ้าน ตอนเย็นลูกสาวบอกว่าอยากไปตลาด พอเราเตรียมตัวที่จะออกจากบ้านกัน ตัวผมเองขับรถ เพิ่งจะเลื่อนรถออกจากบ้านไปไม่ถึง30วินาที ก็ มีเด็กคนหนึ่งนะครับตัวเล็กๆวิ่งมาชนรถของเรานะครับ ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรวิ่งมาชนรถเรานะครับ ผมเองก็ตกใจก็เลยจอดรถลงไปดูก็ปรากฏว่าเจอเด็กคนหนึ่งนะครับนอนอยู่กลางถนนข้าพเจ้านี่ตกใจมากช็อกอย่างมากเลยก็
ซึ่งตอนนั้นอูก็ลงไปดูก็เห็นน้อง ไม่มีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ อูก็ตะโกนหาว่าพ่อกับแม่น้องอยู่ที่ไหนคะน้องโดนรถชนซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลยซึ่งเราก็ค่อนข้างตกใจมากแล้วก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในเวลานั้นนะสิ่งแรกที่ ผมเรียกหาก็คือพระเจ้าช่วยลูกด้วยทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ
ในขณะที่เกิดเหตุเราก็เห็นว่าเพื่อนบ้านทุกคนน่ารักกับเรามากนะคะ ซึ่งในตอนนั้นต่างคนก็ต่างช่วยเหลือกันคือคนนึงก็โทรหารถกู้ภัยแล้วก็มีอีกหลายคนก็มาให้คำแนะนำเราในการโทรเรียกประกันโทรเรียกพรบซึ่งในตอนนั้นอูก็กระวนกระวายใจและสิ่งหนึ่งที่อูนึกขึ้นได้ก็คือโทรหาพี่น้องให้อธิษฐานเผื่อค่ะ
ก็เป็นช่วงเวลาที่เราสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าผ่านเพื่อนบ้านนะครับเพราะว่าคนที่มาเนี่ย มาให้กำลังใจเราแล้วก็มาปลอบเราว่าเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ในขณะนั้นที่จิตใจของเราสองคนเนี่ยค่อนข้างกระวนกระวายมากๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ช็อกมากๆสำหรับเรา
ในช่วงเหตุการณ์ที่ชุลมุนช่วงนั้นก็มีรถกู้ภัยมารับน้องไปที่โรงพยาบาลนะคะ ส่วนเราก็รอประกันเพื่อที่จะมาทำหลักฐาน ด้วยเหตุที่เป็นการเฉี่ยวชนคนทำให้เราต้องไป ลงบันทึกประจำวันที่โรงพักค่ะ
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นนะครับขอบคุณพระเจ้าสิ่งหนึ่งที่เราได้สัมผัสอีกก็คือครอบครัวของน้องคุณพ่อคุณแม่ตากับยายเขาไม่มีใครสักคนหนึ่งที่ตำหนิเรานะครับเขาเข้าใจและเขาก็ยังพูดเลยว่าผมไม่ได้โทษพี่เลย เจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ชี้ว่าข้าพเจ้าเป็นคนผิดนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ถามข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าต้องการแย้ง กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมนะครับด้วยความช็อกและตกใจสติยังไม่ค่อยอยู่กับตัวสักเท่าไหร่ ข้าพเจ้าก็ย้อนถามกลับไปว่าผมมีสิทธิ์โต้แย้งไหมโต้แย้งว่าผู้ปกครองปล่อยปละละเลยจะสามารถทำได้ไหมนะครับ พ่อก็บอกว่า ประกันอุบัติเหตุของน้องที่น้องมีนั้นเป็นประกันของโรงเรียนซึ่งไม่ครอบคลุมกับค่ารักษาพยาบาลเพราะเด็กก็บอกว่าผมต้องการแค่ให้ลูกสาวได้รับการรักษา วินาทีนั้นข้าพเจ้าตัดสินใจแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้าพเจ้าก็ยอม จึงบอกกับทางพ่อของเด็กว่า งั้นเดี๋ยวผมลงไปเซ็นยอมรับผิดเพื่อที่ให้น้องได้เข้าสู่กระบวนการรักษา หลังจากที่ข้าพเจ้าเซ็นเอกสาร เสร็จนะครับ ปรากฏว่าคุณแม่ของน้องที่อยู่กับน้องที่โรงพยาบาลโทรมาแจ้งคุณพ่อของน้องทางโรงพยาบาลไม่รับเบิกพรบ ในส่วนที่เราทำไว้นะครับซึ่ง เวลานั้นทั้งตัวข้าพเจ้าเองทั้งประกัน เจ้าหน้าที่ประกันเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ ต่างแปลกใจว่าทำไมโรงพยาบาลถึงไม่รับเบิกประกันเจ้านี้นะครับ
ค่ะในขณะที่ พ่อของน้องแล้วก็เจ้าหน้าที่ประกันแล้วก็พ่ออิงอิงคุยกันอยู่ข้างนอกนะคะปรึกษากันว่าจะย้ายโรงพยาบาลเพื่อที่ให้น้องได้รับการรักษาดีไหมเพราะว่าที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเจ้าหน้าที่ประกันก็ช่วยประสานงานให้นะคะว่าจะขอย้ายน้องไปเพราะว่าเขาครอบคลุมในทุกๆประกันเลยค่ะ ซึ่งในขณะนั้นโอก็ไม่ได้ออกไปด้วยนะคะไม่ได้ออกไปคุยด้วยก็นั่งอธิษฐานกับพระเจ้าวิงวอนกับพระเจ้าว่า ไม่อยากให้น้องย้ายโรงพยาบาลแล้วได้ไหมขอพระเจ้าจงโปรดช่วยได้ไหมให้น้องได้รักษาต่อที่นี่ซึ่งพระเจ้าก็มาทันเวลาค่ะพี่น้อง พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานของอุแม่ของน้องโทรมาหาอุนะคะว่า พี่อยู่กับพ่อของน้องหรือเปล่าพอดีทางโรงพยาบาลมาแจ้งหนูว่า ให้ รักษาได้เขาสามารถเบิกผ่านพรบตัวนี้ได้แล้วซึ่งตอนนั้นก็คือขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยค่ะ
หลังจากที่เราเห็นอาการจัดเตรียมจากพระเจ้า มาทันเวลาก็แยกย้ายกันนะครับ ตัวของ ข้าพเจ้าและภรรยานะครับแล้วก็คุณพ่อของเด็กก็รีบ ขับรถไปดูน้องที่โรงพยาบาลต่อนะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ วันนั้นเป็นวันอาทิตย์ แต่หมอเวร เป็นหมอกระดูก ที่เข้าเวรในวันนั้นพอดี ทำให้น้องได้รับการรักษาในวันนั้นเลย
พอเราไปถึงโรงพยาบาลขอบคุณพระเจ้านะคะแม่ของน้องก็เอาผลเอ็กซเรย์ที่ขาของน้องมาให้ดู ซึ่ง มีอาการกระดูกร้าว2จุดนะคะซึ่งขอบคุณพระเจ้าตอนแรกเราก็ประเมินอาการไปต่างๆนานาด้วยความคิดของมนุษย์เราก็คิดว่าน้องจะเป็นอะไรเยอะหรือเปล่าพอเห็นผลเอ็กซเรย์พ่อกับแม่น้องก็ยิ้มออกซึ่งเราทำให้เราก็ สบายใจมากยิ่งขึ้นขอบคุณพระเจ้าค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เขาก็อธิบายให้ฟังถึงกระบวนการรักษา แล้วดูเขาก็ใจชื้นขึ้นมาที่ลูกเขาไม่ต้องผ่าตัดใหญ่ นะครับ เราเองก็คลายกังวลลงมาได้บ้างระดับหนึ่ง
ค่ะวันต่อมาเราก็ได้ไปเยี่ยมน้องนะคะ แล้วก็พ่อของน้องก็เล่าอาการของน้องให้ฟัง แล้วบอกว่าคุณหมอให้กลับบ้านได้เลยในเย็นนี้ แต่พ่อกับแม่น้องก็กลัวว่าน้องจะมีอาการข้างเคียงนะคะ ก็เลยขอคุณหมอให้นอนต่ออีกสักคืนนึงค่ะ
ช่วงเวลาที่ เราอยู่ที่บ้านนะครับ คืนนั้นเราก็นอนไม่หลับเนาะข้าวก็กินไม่ลง ก็ได้แต่อธิษฐานวิงวอนกับพระเจ้าขอพระเจ้าที่จะรักษา อาการของน้องนะครับให้เห็นการอัศจรรย์ให้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ผ่านเด็กคนนี้นะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ วันที่น้องกลับมาถึงบ้านนะครับเราก็รีบไปเยี่ยมน้อง คุณพ่อก็บอก แปลกใจมากที่เขา ขาไม่เขียวเลย ขาไม่ช้ำ ขาไม่บวม แต่น้องก็อาจจะมีอาการ ปวดบ้างตามประสาเวลาที่ยาหมดฤทธิ์ ซึ่งในเวลานั้นเราก็ได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าที่มี ต่อครอบครัวเราต่อครอบครัวของน้อง แผนการของพระเจ้าที่เราดูมันเหมือนจะรุนแรงมาก แต่พระเจ้าก็มีพระพรที่ซ่อนอยู่ในช่วงเวลา ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่เราได้รับ และเราได้สัมผัสเห็นอย่างมากก็คือ ความรักของพระเจ้าที่มีต่อครอบครัวของเรา พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราเลย พระองค์ทรงอยู่กับเราทุกช่วงเวลา พระองค์ทรงรัก ลูกของพระองค์ พระองค์ทรงกู้ลูกของพระองค์ผ่านสถานการณ์ที่เหมือนจะดู ย่ำแย่เหมือนจะดู เลวร้าย แต่พระองค์ก็ไม่ได้ทอดทิ้งลูกของพระองค์เลย
ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เราจะเห็นว่าทุกครั้งที่เราร้องทูลร้องเรียกหาพระองค์ร้องเรียกหาพระเจ้า พระองค์ทรงอยู่กับเรา พระเจ้าสถิตอยู่กับเราทุกเวลา และพระองค์ทรงทันเวลาเสมอ ค่ะเราก็อยากหนุนใจ คนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้านะคะ ให้ลองเปิดใจและมาสัมผัสในความรักของพระเจ้า เพื่อที่จะเห็นการช่วยเหลือการช่วยกู้ในชีวิตเหมือนกับครอบครัวของเราค่ะ สุดท้ายนี้เรามีข้อพระคัมภีร์ที่จะหนุนใจนะคะ ใน1โครินธ์บทที่ 13 และบัดนี้ทั้ง3สิ่งยังดำรงอยู่คือความเชื่อความหวังและความรัก แต่ความรักนั้นใหญ่ที่สุดใน3สิ่ง
ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ